ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับ channel ของบ่าวบาสอีกเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ก็ห่างหายจาก YouTube ไปเป็นเดือนนะครับ มื้อนี้ก็สิมารีวิวร้านนะครับ และก็อัปเดตนะครับ สินค้าในร้านนะครับ นะครับ มื้อนี้ก็ให้พวกเซลล์นะครับ มาลงของนะครับ อัดเต็มๆ แน่นๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มื้อนี้บ่าวบาสจะมานำเสนอนะครับ ธุรกิจน้องใหม่ของบ่าวบาสเองนะครับ นี่ก็คือร้านกาแฟมินิมอลนะครับ เปิดที่หน้านิคมนะครับ ที่อมตะหน้านิคมชลบุรีนะครับผม นี่นะครับ ในมื้อแลงบ่าวบาสก็สิจัดโต๊ะให้ลูกค้านั่งนะครับ หน้าบ้านนี่ครับ ตรงฟุตบาทนะครับ กินเหล้ากินเบียร์นะครับ ในมื้อเช้าก็สิเป็นร้านกาแฟนะครับ อันนี้คือป้ายของบ่าวบาสเองนะครับ นะครับ เข้ามาเบิ่งข้างในนะครับ ร้านกาแฟก่อนเนาะ ค่อยไปร้านของชำนะครับ ร้านกาแฟนี่เลยนะครับ ก็สิมีเครื่องชงกาแฟนะครับ มีเครื่องบดกาแฟนะครับ แล้วก็สิมีเมล็ดกาแฟนะครับ มีโต๊ะให้ลูกค้านั่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้พร้อมเนาะ นี่นะครับ <laughs> มีโต๊ะให้ลูกค้านั่งนะครับ ครับ บ่าวบาสก็สิเฮ็ดข้างบนนะครับ กำลังนะครับ สิเฮ็ดเมนูกาแฟนะครับ คือยัง นี่ครับ เป็นเมนูกาแฟให้ลูกค้าเห็นชัดเจนเลยนะครับ ตอนนี้ก็เมคเป็นอันนี้ก่อนนะครับ ใส่กรอบแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ อนาคตนะครับ บ่าวบาสสิทำเป็นป้ายติดราคาอย่างชัดเจนข้างบนนะครับ อันนี้คือธุรกิจน้องใหม่นะครับ เป็นร้านกาแฟของบ่าวบาสเองนะครับ เปิดแอร์ให้พร้อมเนาะ <laughs> เย็นเจี๊ยบเลยข้างใน นี่ครับ ครับ มาเบิ่งฝั่งขายของนะครับ หน้าบ้านก็สิจัดเป็นซุ้มต้นไม้งามๆ แบบนี้เลยครับ มีหญ้าเทียมแบบนี้ครับ มีป้ายนะครับ มีลำโพงให้ลูกค้าฟังนะครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นร้านขายของนะครับ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์นะครับ ฝั่งนั้นก็สิพวกถ่ายเอกสารนะครับ ข้างใน พวกนี้ก็สิเป็นเชลฟ์วางพวกน้ำมันพืชนะครับ พวกซอสหอยต่างๆ นะครับ แมสนะครับ พวกกระดาษทิชชู่ทั้งหมดนะครับ ขนมนะครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นมาม่านะครับ ข้างในก็สิเป็นพวกน้ำยาล้างจานนะครับ น้ำยาซักผ้านะครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นน้ำทิพย์นะครับ บ่าวบาสก็แช่ของนี่นะครับ เข้าตู้เย็นให้มันเต็มนะครับ ยามมื้อแลงพวกพนักงานเลิกงานมาก็สิได้กินนะครับ พวกน้ำเย็นๆ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นพวกขนมนะครับ พวกเป๊ปซี่ โค้กนะครับ น้ำ 3 แพ็ค 100 นะครับ พวกแป้งนะครับ นี่คือสโคปร้านนะครับผม สโคปร้านที่เป็นแบบนี้เลยนะครับ ครับ งามๆ แบบนี้เลยนะครับ บ่าวบาสก็เป็นคนมักสะอาดนะครับ แล้วก็อีกอย่างทำความสะอาดอยู่ตลอดนะครับ ข้างในก็สิเป็นขายพวกกางเกงยีนนะครับ รีวายนะครับ พวกถุงใส่กับข้าวนะครับ พวกน้ำดื่มสิงห์จั่งซี้นะครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นไข่ไก่นะครับ ไข่เป็ด ไข่เยี่ยวม้านะครับ ปลั๊กไฟ น้ำปลาร้านะครับ ฝั่งก็สิเป็นเหล้านะครับ ทางฝั่งนี้ก็สิเป็นกาแฟนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามบ่าวบาสมาโดยตลอดนะครับ EP นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะ EP หน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ